สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้นะครับ ก็กำลังจะไปกินข้าวนะครับ เมื่อกี้ได้สอยฝัก ลิ้นฟ้าหรือว่าเพกานะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ขุดกระชายนะครับ เพื่อที่จะลองกินสดดู ก็ยังไม่เคยกินกระชายสดนะครับ ลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม นายมาม กินข้าวยังมาม โอ้โห อืม อืม จะมอมนะครับ อันนี้เมื่อวานนะฮะเมื่อวานที่ ได้มาทำความสะอาดนะครับ ก็เหนื่อย เหนื่อยมากเลยแหละทุกคนนะครับ แต่ก็ เราได้ทำความสะอาด แล้วมันโล่ง เราก็รู้สึกหายเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยครับ ผมก็ขยายมาถึงตรงนี้แล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้จะต้องเก็บหญ้าแล้วทุกคน เฮ้ยนี่เราเจอ อันนี้ไง นะครับมะระขี้นก นี่ครับ กินได้นะครับมะระขี้นก รู้สึกผมจะเก็บมาอีกลูกหนึ่งอยู่ในรถนะครับ อ่ะได้มะระขี้นกแล้ว ต้องไปล้างน้ำหน่อยนะครับ มันเปื้อนดิน นี่ครับ ดินดีไหมล่ะดำปีเลยนะทุกคน นี่ครับหมาก็สามารถ เดินเล่นวิ่งเล่นได้นะจุดบริเวณนะครับ มันก็มีข้อดีนะ เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว พื้นที่มันก็จะมีนะครับ เห็นไหม จากแต่เดิมมันรกมากๆ เป็นป่าที่แบบเนี่ย หญ้ารกมากๆ ไม่สามารถเดินผ่านได้ เราทำให้ เอี่ยมขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเนาะ นะครับผมเนี่ย พื้นที่หน้าบ้านก็มีขนาดกว้างมากขึ้นนะครับ คราวนี้ฝั่งขวาเนี่ยคือฝั่งนี้ผมทำพอละ ตรงนี้พอก่อน ก็เดี๋ยวจะทำฝั่งซ้ายนะทุกคนนะ ฝั่งซ้ายก็คือตรงนี้นะครับ นี่คือฝั่งซ้าย น่าจะใช้เวลาประมาณสองวันนะฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายจะไม่ค่อยเยอะเหมือนฝั่งขวานะครับ นี่คือฝั่งซ้ายนะฮะ เนี่ยฝั่งขวานะครับ ถ้าเอาหญ้าออกไปกองไว้ในกองเดียวเนี่ย จะได้พื้นที่แบบ โล่ง โล่งเลยแหละทุกคนนะฮะ ตอนนี้คือมันเต็มไปด้วยกองหญ้า เพราะว่าแมงกะบี้ยังไม่ได้เอาหญ้าออกนะครับ โห สิบยี่สิบกองเลยนะครับ กองหญ้านะฮะ เจ้ามอมครับชอบให้พาเดินเล่นนะครับ อืม อืมมอมเดินเล่น อืมหาวอีกอ่ะ ชอบนะครับ เห็นไหมครับ ในป่าก็โล่งสะอาดขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะแต่ก็ เบื้องหลังแห่งความสำเร็จก็ เหนื่อย เหนื่อยพอสมควรนะเพราะว่าเราได้ออกแรงนะทุกคน นี่ครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเอาดินมาถมนะฮะ เอาดินมาถมให้ตรงนี้มันไม่ต่ำตรงนี้มันต่ำครับเห็นไหมต่ำ ตรงนี้ก็ค่อยๆทำไปนะทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่ผมกลับมาจากถ่ายลิเกก็ถ้ามีเวลาก็ จะมาทำ คือคือจะทำให้ตรงนี้มันโล่งๆนะครับ แล้วก็เก็บกวาดดีๆเพราะตรงนี้มันเป็นร่มไม้นะครับก็จะได้แบบอาศัยร่มได้ นะครับ เนี่ย เมื่อวานได้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ อะไรมอมดมอะไร มอมกินอะไรอ่ะกินดินเหรอ อืม มอมกินดิน อืม จะมอมกินอะไรไม่รู้ทุกคน อ้าว อ้าว อืม จะมอมนะครับสำรวจ ตรงบ่อบอนนะฮะ อืม นี่ครับ อืม อ่า ยิงสกรรม นะครับทุกคนครับ ก็ยังไงก็ อุ๊ย ขวยจิ้งหรีด มอมน่ะ คุยทำไมไม่เอาไม่คุยไม่เอาไม่คุย อืม ห้ามคุย ห้ามคุย อืมกดไปห้ามคุย อืม น้ำ คุยทำไมเป็นหลุมเป็นบ่อ เดี๋ยวเหอะ อืม นี่ครับทุกคน ขวดจิ้งหรีดเยอะนะนี่ก็บอกแล้ว ใช่หมดอ่ะมีเป็นสิบยี่สิบขวดเลยแหละทุกคน เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันโล่งแล้วนะครับ อ่ะวันนี้จะรีบเคลียร์หญ้านะเพราะว่าหญ้าก็หมดวันแหละ นะครับเพราะว่ามันเยอะครับทุกคน ต้องใช้เวลา แต่ตอนนี้ผมหิวข้าวแล้วนะครับ นี่ต้องทำทำเมื่อคืนเนาะตรงนี้นะครับ เห็นไหม แฮหมูนี่ขึ้นเร็วมากนะฮะ โอ้โหจิ้งหรีดทำรูเร็วมากเลยนี่ครับ หัวจิ้งหรีดนะครับ มาทำรูเร็วเหลือเกิน ก็เดี๋ยวเราไปเอาอันนี้ก่อนครับ ฝักเพกานะครับ ซึ่งผมได้ล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว นะครับทุกคน อันนี้กระชายนะครับล้างน้ำสะอาดแล้วเป็นกระชายอ่อนนะครับนี่นะครับกระชาย นี่ครับฝักเพกา ได้อย่างยาวอ่ะ นะครับ ได้กินของดีแล้ววันนี้นะครับ แม่ผมไม่รู้ไปไหนนะครับ จะได้เคลียร์งานเนาะ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าโอเค ผมขอเคลียร์ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนาะแล้วก็สามสิบ เตรียมของล้างรถ นะครับ ทุกคนครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ตักข้าวมันนะครับโอ้วันนี้กับข้าวนะครับ นี่ครับทุกคน ก็ เยอะอยู่นะครับวันนี้นะอันนี้ก็คือแม่ต้ม ซี่โครงกระดูกหมูนะครับตัวนี้นะครับ นี่ก็ อ่ากระถินต้มนะครับยอดมันต้ม สมอนะครับ และนี่ก็คือฝักเพกานะครับลิ้นฟ้า หมากลิ้นไม้นะครับตัวนี้นะ นี่ และนี่คือกระชายนะครับกระชาย กระชายสดนะครับ อันนี้ลูกมะระขี้นกนะครับ พริกสดพริกสดนะครับ แล้วก็นี่ก็มี นี่ครับ กระเทียม หอม นะครับ นะทุกคน นะครับเราก็มากินข้าวมื้อเช้าด้วยกัน นี่แหละ อืม ถ้ากินตอนร้อนๆมันจะอร่อยนะ อืมสมอครับ มันออกเปรี้ยวนะแก่ กินอาหารให้เป็นยาครับทุกคน อือหือ โอ้ สุดยอด นะครับทุกคนมันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้เรากินข้าวสายนะครับ ตอนนี้ผักก็จะเยอะมากนะครับทุกคน ที่เรายังไม่กินนะครับมันก็จะมีกระชายกับนี่แหละกระชายกับหมากลิ้นฟ้ายังไม่ได้กินนะ มาเดี๋ยวเรามากินกระชายกันนะครับมันจะเป็นยังไงเนาะ <coughs> กระชายสดจะเป็นยังไง อืม อืม พูดยังไงดี ผมว่ากินกระชายตอนสุกอร่อยกว่านะ มันก็มีกลิ่นหอมนะครับทุกคน แต่ว่ารสชาติมันไม่อร่อยเหมือนตอนสุกนะครับ มันมันจะไม่ออกมันๆนะครับ มา หมากลิ้นไม้ลิ้นฟ้า ปั๊บ อืม หอม อืม ขมไหมครับคน อ่ะเป็นยาครับ แต่แม่ผมชอบกินอันเนี้ย โอ้โหขมมาก มันอ่อนจัดกับเมื่อกี้มันเล็กครับ อืม มันน่าจะอ่อนไป อืม <coughs> สรุปฝักลิ้นฟ้านะครับมันน่าจะอ่อนไปนะที่ผมเอามาเนี่ยมันอ่อนไป มันเล็กจัดแล้วมันขมนะฮะ ผมว่าฝักนี้กำลังพอดีนะครับมา นี่ อันเนี้ยผมว่ากำลังอร่อยนะครับเมื่อกี้มันออกขมไป โอ้ย ขมจริง ขมติดปากเลยเมื่อกี้ อืม มีความเผ็ดนะครับ อืม อืม อันนี้โอเคขึ้นเลย มาผมเอาไปไปย่างไฟครับเอาไป ทอดกินนะฮะ อืม มื้อกลางวันอยากกินไข่ต้มนะครับ วันนี้ไม่มีไข่ต้มเลยนะ ผมไม่ได้กินไข่มาสามวันแล้ว กินไข่มันจะได้โปรตีนนะครับ อืม วันนี้พริกแม่เผ็ดนะครับ พริก น่าจะเป็นน้ำพริกอะเผ็ด โอ้ เผ็ดจริง โอ้โห อื้อหือ ดียังมีสมอที่ผมยังพอกินได้นะ <coughs> ผมว่าที่ผมพอกินได้ก็จะมีสมอมี กระเทียมมีหอมเนี่ยกินได้อย่างอื่น ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับกระชายสดก็ไม่ค่อยอร่อยอะครับ ฝักลิ้นฟ้าก็ ขม อืม สู้ความขมไม่ไหวนี่แหละเรื่องเรื่อง ขมจริงนะกินอย่างอื่นพอกินได้ อืม โอ้ แต่วันนี้พริกแม่เผ็ดมาก ผมกินแทบไม่ได้เลยครับ ตัวพริกที่แม่ตำใหม่มันเผ็ดทุกคน นะครับผมกินแล้วแบบโอ้โห รู้ซึ้งเลยว่าเฮ้ยโคตรเผ็ดเลย โอ้ย อื้อหือ <coughs> เผ็ดครับทุกคน ครับตอนนี้แมงบี้ก็นะครับ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะชงกาแฟกินนะทุกคนนะ โอ้โห เผ็ดเหลือเกินนะครับผม ผลไม้ซื้อมาจากวันเสาร์นะครับ ยังเหลือนะครับ จะมีลูกพลับกับแอปเปิลแล้วก็ส้มลูกหนึ่ง ผมชอบกินลูกพลับนะ นะครับ ลูกพลับ อันนี้ส้มเหลือลูกหนึ่งแล้วก็แอปเปิล นี่ครับ ผลไม้ที่ไม่ได้มีรสหวานมากนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ